เพจ IMANE Thailand ครับพาทุกท่านมาที่ยิมเนเซียมภายในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีนะครับ มาชมการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นสนามที่ สาม วันที่ สอง นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันของสาย A ครับคู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยรามคำแหงพบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ เริ่มเกมครับนอร์ทเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเอาแล้วสิเกือบโดนฉกได้ครับ อ่ะ กลับไปแข่งขันกันต่อครับบอลฝากไปข้างหน้าของนอร์ท จังหวะเก็บของสุบรี อ่าแล้วพลิ้วหนีไม่ได้ครับนอร์ทธนากรลากไปแล้วซัด เกือบได้ครับ ของรามคำแหงนอนเจ็บอยู่ ดูจังหวะนี้ครับ ตัดได้จากกลางสนามนี่เจ้าตัว โซโล่ลากไปคนเดียวเลยครับ หนีสองคนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันสุดปลายเท้าพอดีครับจังหวะง้างยิง พีรวุฒิลงไปแล้วถอยวัดระยะ อย่างนี้เนี่ยจะยิงเลยหรือเปล่านะครับ พีรวุฒิวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โหได้เลยครับแม่ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์จากฟรีคิกของ พีรวุฒิวรรณศรีครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะวิ่งแล้วซัด บอลมันพุ่งเสียบสามเหลี่ยมพอดีครับ ไม่ทันเลยครับ อันนั้นให้ใกล้ที่สมศักดิ์ นพรัตน์ เอาช้าไปแล้วครับแล้วจังหวะนี้โดนดักได้จ่ายต่อมาธนากรมีพื้นที่มีเวลายกลูกนี้จนการได้ซ้ำหรือเปล่าโอ้สุดท้ายยังไม่ได้ครับประตูที่สองของน้องกรุงเทพ ยกต่อให้เพื่อนแต่จังหวะนี้ทางด้านสิทธิชัยได้บอลก่อนเลยก็จ่ายต่อมา สองต่อสองแล้วครับแต่เลือกลากเข้ามาเองแล้วปาดบอลกลางโอ้โห ได้เลยครับประตูที่สองของทางด้านน้องกรุงเทพครับ เป็นพงศกรพุ่มพึ่งนะครับ เปลี่ยนเอาอีกชุดลงสนามมานะครับ เดวุฒ บอลหน้าประตูนี่ อันตรายนะครับแล้วก็ขว้างบอลยาวขึ้นหน้ามา วรวิทย์วรวิทย์เจอตามแย่งแล้วแล้วเป็นอ้าวจะปล่อยเพื่อนเล่นคลองบอลอ่ะเสียบอลให้กับทางด้านรามคำแหงครับแล้วพลจ่ายต่อขึ้นหน้ามาสุดท้ายได้จิ้ม แต่ทางด้าน ชนะพลนี่ยังออกไปบล็อกได้เร็วครับ ดึงจังหวะเกมไปนิดนึงครับน็อต เอาแล้วจังหวะนี้ไปเสียบอลบอลของกิริยะซัดโอ้โหก็ไม่ได้ครับแม่ โอกาสทองหล่นมาแล้วครับจังหวะยิงของกิริยะปุริกา บอลยาวของพิรวุฒิครับสาดขึ้นยาวมาข้างหน้าก็ ออกหลังไปแล้วก็สุดท้ายนี่จบครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านนอร์ทกรุงเทพครับที่บุกเขาขึ้นนำทางด้านรามคำแหงอยู่สองต่อศูนย์ครับดูจังหวะก่อนจบครึ่งแรกลูกนี้ครับ โอ้ผู้เล่นของนอร์ทไปเสียบอลแล้วทางด้านกริยะบุริกานี่โอกาสทองเลยครับแต่สุดท้ายก็ยิงหลุดออกหลังไปเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ครับ ครึ่งหลังเป็นรามคำแหงที่เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนบ้างครับ ปรวิทย์กระชากพามาคนเดียวเลยครับปรวิทย์ ป้ายมาตรงกลางยังเก็บบอลได้ที่ทางด้านกิติศักดิ์เกียรติศักดิ์ ซัดอีกทีนึงยังติดเซฟครับ แล้วน็อตจะโต้แล้วจังหวะสุดท้ายแหม่สมศักดิ์ยังอ่านจังหวะแล้วก็เคลียร์ตูมเดียวเลยครับ ดูอีกครั้งครับ จังหวะ ยิงยัดเข้าไปของกิติยะ บอล กระดอนมาเข้าทางของกิติศักดิ์สนใจนะครับ พยายามจะ สมศักดิ์ กิติยะจะจ่ายต่อมาจังหวะนี้ เป็นน็อตที่เก็บบอลกลับประคองได้เลือกยิงไกลอืมยังไม่ผ่านทางนั้น ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับจังหวะยิงไกลของวรวิทย์ยังสุเวกนะครับ หลังจ่ายแก้มาได้ครับ นพรัตน์เอาจังหวะจ่ายนี้พลาดครับ แล้วซัดบ้างสามต่อศูนย์เลยครับโอ้โห ไปจ่ายเสียแล้วเป็นธนพัฒน์ซอฮาซานนะครับ ดูจังหวะนี้ครับตัดได้แล้วเจ้าตัว ลากไปแล้วซัด ระยะไกลเลยครับ สิทธิชัย จ่ายมาเอาแล้วดักได้ครับ นพรัตน์ยิงก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหพยายามจะ ดูจังหวะนี้ครับ นพรัตน์สงวนงาม เลี้ยงไปแล้วพยายามจะยิงให้เสยใต้คานแต่ จังหวะเปิดมาตรงกลาง นอตเคลียร์มาได้ แล้วสุดท้าย งัดแย่งกันอยู่บอลไปเข้ามือสมศักดิ์ครับสมศักดิ์ออกบอลเร็วเลย เลือกยิงลูกนี้โอ้โห ได้ด้วยครับโอ้โห พาราดอนอังกฤษ อังกฤษเลื้อยมา บอลยิงลูกนี้อื เกือบ ยิงเพิ่มได้เหมือนกันดูอีกครั้งนึงครับจังหวะยิงไกลของพรบงพันธ์ศรีโรจน์นะครับโอ้โห พยายามล้มตัวจะป้องกันแล้วครับโอ้แต่บอลมัน พีรวุฒิแกมได้สวยครับเอาแล้วพาบอลขึ้นหน้ามาเองเลยครับพีรวุฒิแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ แม่ ชงเองยิงเองแล้วก็ยิงได้อย่างสุดสวยเลยครับทางด้านพีรวุฒิวรรณศรีเป็นต่อ ดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหเหวี่ยงที่ขวาเต็มๆนี่ เสียบเสาเข้าไปเลยครับจังหวะยิงของพีรวุฒิวรรณศรี มาชมเกมกันต่อเวลายังเหลืออีก สามนาทีเอางัดมาจังหวะนี้สมศักดิ์ยังอ่านจังหวะได้สกัดมาแล้วยิงสวนมาปรวิทย์ยังยืนปักหลักอยู่แล้วสุดท้ายนี่ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านนอร์ทกรุงเทพครับพวกเขาเก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จครับเอาชนะ รามคำแหงไปสี่ต่อหนึ่งครับ แล้วก็คนนี้ครับพีรวุฒิ ปนศรี วันนี้โชว์ผลงานได้โดดเด่นแล้วก็พาทีมเก็บชัยชนะได้ครับ